สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับ The Butter Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะไปขับรถเล่นกันนะครับผม ที่ได้มาพากย์เสียงในวันนี้ก็คือ ไฟล์ภาพตอนเปิดคลิปมันหาย
ขับบ่อยแถวนี้ จำหลุมได้
ตรงนี้ลืมไป
อืม เด็กตัวเท่านี้ขับรถอีก สุดจัดอะครับ นี่ครับผมแถวภาคอีสานก็จะมีถนนแบบตามขี้วัวขี้ควายตามพื้นบ้างอย่างนี้นะครับผมมีหลุมบ้างเล็กน้อย แต่จะได้สัมผัสแบบเหมือน ตอนนี้เราขับรถอยู่บนดาวอังคารนะครับผมก็จะมีหลุมเล็กน้อยก็จะขับซิกแซกสลับไปสลับมาเหมือนสอบใบขับขี่อะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โหสั่นมากเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ ใก <coughs> ล้จะถึงแล้วนะครับผมตอนนี้โอ้โหบรรยากาศดีมากครับเวลา ห้าโมงตรงนะครับผมห้าโมงเย็นนะครับผมหรือว่าบ้านเฮาเอิ่นห้าโมงแลงนะครับผม นะครับผมเราก็ใกล้จะถึงอำเภอห้วยเม็กแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพระธาตุพนมจำลองนะครับผมของอำเภอห้วยเม็กนะครับผมก็จะมี เอ่อ ก็จะมีพิธี ทุกปีนะครับผมแล้วก็จะมีงานเทศกาลแล้วก็เป็นพิธีนะครับผม ก็เรียกเทศกาลนี่นะครับ งานพระธาตุพนมนะครับผม แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตมีหมอลำนะครับผมนี่ครับ มีหมาด้วยข้างบน <laughs> ตรงนั้นยืนอยู่ตัวนี้ก็หมาน้อย
มาตรงนี้ชิดซ้ายไว้นะครับผม ชิดซ้ายไว้หรือว่าชิดขวาไว้นะครับผมเพราะว่าเนินตรงนี้สูงมากผมเคยมองไม่เห็นแล้วผมโดดเกือบล้มนะ เกือบไปกลิ้งอยู่พื้นแล้วดีนะที่ไม่ได้ไปกลิ้งอยู่พื้น นี่ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเวลาขึ้นทางแบบนี้นะ นี่นะผมข้อมือแข็งนะเพราะว่าผมขับรถบ่อยแล้วปกติขับไปนาไม่ได้ไปนา เจอทรายอะไรนี้
เคยดับอยู่กลางตรงนี้ด้วยแหละอยากบอก อยากบอกให้ทุกคนได้รู้ โหเกือบมืดอะคิดดูดิกว่าจะมาถึง โอ้ย น้ำมันก็สิหมด เดี๋ยวเติมลมก่อน เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนจังมาเติมลม ฮะ เกือบเต็มถังวะ บ่เต็มเสยวะ ฮะ ทั้งหลังทั้งหน้าเหรอล้อหลังอ้อยก็ล้อหน้าอีก เอออากูแม่งบ่รักษาเลย ฮะ เดี๋ยวกำลังเฮ็ดอยู่ใจเย็น